บทที่สิบสี่ อะไรกันคะ ดอกแก้วแกล้งมองอย่างงงๆ ทั้งๆที่ปลาร้าน่ะคือของโปรด กระเพาะปลาชนิดพิเศษเพื่อคุณดอกแก้วค่ะ มุกดาตอบแล้วน้ำอ้อยก็รีบพูดตาม นี่ก็ส้มตำรสเด็ดเพื่อคุณดอกแก้ว ชิมหน่อยสิคะ เห็นปลาร้าตัวใหญ่ๆ ดอกแก้วก็ทำท่าผะอืดผะอม น้ำอ้อยมองอย่างหมั่นไส้ จะมาช่วยชาวตลาดก็ต้องลองชิมฝีมือของชาวตลาดก่อนสิคะ มาเจ๊ป้อน ว่าแล้วก็ตักปลาร้าทั้งชิ้นยื่นต่อหน้าดอกแก้วกาลบุหนิง มุกดาปราดเข้ามาช่วยน้ำอ้อยด้วยการจับปากดอกแก้วให้อ้า ดาราสาวพยายามดิ้นรนจนไทยต้องเข้ามาห้าม ในที่สุดก็อีลุงตุงนางไปหมด ผลก็คือเนื้อตัวดาราสาวเปรอะเลอะไปด้วยส้มตำกับกระเพาะปลา ดอกแก้วร้องไห้กระซิกกระซิก ทำไมทำกันแบบนี้ ไทยถามเสียงดัง แต่มุกดากลับยิ้มเยาะลอยหน้าลอยตาตอบ แล้วมันไม่ดีตรงไหน อยากช่วยตลาดก็ต้องกินฝีมือของชาวตลาดด้วยสิพี่ไทย ใช่ น้ำปลาร้าเป็นตอนๆน่ากินน่ากินมันน่ากลัวตรงไหน น้ำอ้อยรีบเสริม เล่นเอาไทยได้แต่ถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่าย เรื่องช่วยกับเรื่องกินมันคนละเรื่องกัน คิดถึงใจเขาใจเราบ้างสิ ถ้าถูกบังคับให้กินอะไรที่ไม่ชอบกินแล้วจะรู้สึกยังไง ไปคุณดอกแก้ว เดี๋ยวผมพาไปล้าง ไทยตัดบทด้วยการประคองดอกแก้วให้รีบลุกขึ้นแล้วเดินต่อไป มุกดากับน้ำอ้อยได้แต่เข็นเขี้ยวกัน หล่อนกับฉันมันก็มัวแต่ฟาดกันเอง เห็นไหม ตาอยู่เลยคาบไปแดกเห็นเห็น น้ำอ้อยเปิดปากท่าทางหน่ายไม่แพ้กัน ถ้ามีตาอยู่อย่างยายดอกแก้วคนเดียวฉันพอรับมือไหว แต่เจ๊ลืมไปแล้วเหรอว่ายังมีอีกคนนึงที่คอยหยิบชิ้นปลามันอยู่ แกหมายถึงใครวะ น้ำอ้อยเอ่ยถาม และมุกดาก็ตอบออกมาอย่างชัดเจน ก็ยายคุณหยาอีกคนน่ะสิ แต่คนที่ถูกหาว่าเป็นตาอยู่ กลับนั่งซดน้ำซุปอย่างเอร็ดอร่อยที่สำนักงานบริหาร กำไลเห็นท่าทางคุณหยากำลัง enjoy กับการรับประทานก็ถามอย่างประจบ อร่อยไหมคะคุณหยา อร่อย กำไลยิ้มแป้นแล้น ก็ซุปเห็ดจากฟาร์มคุณไทยที่คุณหยาไปเอามาให้เถ้าแก่ไงคะ สิ้นคำบอกเล่าของกำไล หยาก็แทบสำลัก กำไลแกล้งทำไม่รู้ไม่ชี้ร่ายต่อ อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ ยิ่งตุ๋นข้ามวันข้ามคืนอย่างนี้ ยิ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ เติมอีกนิดนะคะ เติมอีก กำไลรีบกุลีกุจรตักน้ำซุปมาเติมให้ หยาทำหน้าไม่ค่อยพอใจแต่ก็ไม่ปฏิเสธ พอเงยหน้าขึ้น เห็นไทยกำลังประคองดอกแก้วเดินตรงมา หยาก็บอกกำไลเสียงเขียว กำไลเอาไปเก็บเลยฉันไม่กิน อะไรนะคะ กำไลงงสุดๆ แต่พอเห็นไทยเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับดาราสาว กำไลก็อ๋อในทันที ดอกแก้วยังคงร้องไห้กระซิกกระซิกอยู่ข้างไทย มีอุบัติเหตุนิดหน่อยขอใช้ห้องน้ำหน่อยนะครับคุณหยา หยาเห็นท่าทางดอกแก้วก็สุดแสนจะหมั่นไส้ แต่จำต้องพยักหน้าแบบส่งๆ เชิญครับคุณดอกแก้ว ไทยผายมือบอกทางไปห้องน้ำ แต่ดอกแก้วยังอิดออด คุณไทยพาดอกแก้วไปหน่อยสิคะ ดอกแก้วไม่รู้ทาง หยาคำรามหึ่มอยู่ในใจ เดินเข้าไปนี่นะ ไม่รู้ทาง เห็นท่าทางของคุณหยากำไลก็เดาออก รีบทิ้งหม้อซุปตรงหน้าดิ่งมาหาดอกแก้ว เดี๋ยวกำไลพาไปเองค่ะ อาสาอย่างหวังดี แต่ดอกแก้วกลับกระเง้ากระงอด ค้อนใส่กำไลหน้าตาเฉย ก่อนจะเดินเดินตามไปโดยดี เพราะไทยมัวยืนนิ่ง พอคล้อยหลังดอกแก้วหยาก็บอก ไม่ช่วยไปล้างเนื้อล้างตัวด้วยล่ะ ใจดีนักไม่ใช่เหรอ ผมใจดีกับเฉพาะคนบางคนเท่านั้นครับ ไทยบอกยิ้มยิ้ม ยิ่งเห็นท่าทางกระเง้ากระงอดของหยา เขาก็ยิ่งมั่นใจ แต่หนุ่มเจ้าของฟาร์มเห็ดก็ต้องหน้าเสีย ลูกสาวเถ้าแก่ค้อนควับแล้วก็ฉวยกระเป๋าเดินออกไป ไทยเองก็อ่อนใจ ชักไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาคิดแท้จริงนั้นผิดหรือถูก ในเมื่อคุณหยาทำท่าว่ารังเกียจเขาอย่างเป็นจริงเป็นจังเสียเกิน แต่ดอกแก้วพอกลับถึงโรงแรมหล่อนก็โวยลั่น ฉันเจ็บใจสุดๆเลยนะเจ๊ ที่ถูกพวกตลาดแกล้งซะยับเยินอย่างนี้ นี่ถ้าไม่ติดว่าฉันมีเป้าหมายของฉัน จ้างให้ฉันก็ไม่ยุ่งด้วยหรอก ว่าแล้วก็สะบัดหน้า ก้มดมตามเนื้อตัว ยังเหม็นกลิ่นปลาร้าตามตัวไม่หาย จนต้องเดินไปหยิบน้ำหอมมาฉีดจนช่างแต่งหน้าคู่ใจแอบเบ้หน้า แล้วก็ติงแม่คนเรื่องมากไปว่า คิดได้อย่างนี้ก็ดีนี่คะ งั้นก็อดทนอีกหน่อย รอให้เราได้เป็นนางเอกขวัญใจประชาชนก่อน จะหยิ่งจะเชิด หนักไม่เอาเบาไม่สู้บู๊ไม่เป็น เย็นกลับก่อน ค่าตอนแพง เรื่องมากแค่ไหนก็ไม่มีใครกล่าวหาว่าน้องดอกแก้วหรอกค่ะ แล้วมันจะอีกนานแค่ไหนละเจ๊ อดรำพึงรำพันถามออกมาไม่ได้ เพราะสิ่งที่กำลังทนทำอยู่ทุกวัน ช่างเบื่อหน่ายเหลือเกิน มันไม่ใช่ตัวตนของหล่อนเลยสักนิด ของอย่างนี้มันต้องใช้เวลาค่ะ กอกล้วยปอบ แต่เจ๊ว่าอีกไม่นานหรอก ตราบเท่าที่คุณน้องดอกแก้วยังทำรายการให้คุณเล็กคุณเหลิม และคุณหยายังมีปัญหากับชาวตลาดอยู่ แต่ที่สำคัญน้องดอกแก้วต้องเอาชนะคุณไทยให้ได้นะคะ ข่าวคราวๆแบบเนี้ยพวกปาปารัสซี่ชอบนัก แล้วเจ๊จะสร้างข่าวให้มันกระหึ่มเองค่ะ ดอกแก้วยิ้มออกมา งั้นสงสัยกลับกรุงเทพคราวนี้ ฉันต้องโมดิฟายตัวเองซะแล้วเจ๊ มาบ้านนอกคอกนาอย่างนี้ผิวพรรณฉันเสียหมด เดี๋ยวจะไม่ได้คุณไทย ดอกแก้วทำท่าระลิกละลี ลูบเนื้อตัวเองไปมาอย่างทนุถนอม กอกล้วยแอบทำหน้าเบื่อหน่าย คนเป็นตัวอิจฉามาแต่เกิด ยังไงก็เป็นตัวอิจฉาวันยังค่ำ คนเฉยๆอย่างคุณหยาเจ้าของตลาดนั่นต่างหาก ท่าทางของเธอเป็นนางเอกกว่าคุณดอกแก้วเยอะ คิดในใจเท่านั้นก็ไม่กล้าพูดไป กลัวว่าคนแรงๆอย่างแม่ดอกแก้วกระบุหนิงจะทำอะไรที่มันแรงกลับมา แต่คนที่แรงที่สุดในตลาดแสนสุขกลับกำลังปั่นจักรยานลิ่ว อาหมวยหน้าใสยังค้างคาใจเรื่องที่พี่ไทยพูดกับยายคุณหยาไม่รู้หาย ก็ที่ตลาดเขาลือให้แซดว่าพี่ไทยแอบกิ๊กกับคุณหยา ที่ร้ายกว่านั้น ตัวหล่อนเองก็เห็นเต็มตาว่าพี่ไทยที่หล่อนหมายปองมีท่าทีสนใจคุณหยาจริงๆ จอดจักรยานลีลีลอลออยู่หน้าบ้าน และกำไลก็เป็นฝ่ายมาเห็น มาทำไม คนของคุณหยากระชากเสียงถาม เลียนแบบเจ้านายไม่มีผิด มุกดาเองก็ใช่ย่อย ส่งเสียงแหวกลับไปว่า มาหาคุณหยา เรื่องอะไร กำไลยังกวนไม่เลิกลา ไม่ชอบหน้าอาหมวยขายกระเพาะปลานักหรอก ที่จู่ๆก็มาด่าคุณหยา ชอดชอด หาว่าคุณหยาให้ท่าคุณไทย ทั้งที่คุณไทยนั่นแหละที่เป็นฝ่ายเที่ยวไร้เที่ยวขื่อคุณหยาเอง แต่หนนี้อาหมวยขายกระเพาะปลาทนไม่ไหว หล่อนทิ้งจักรยานไว้อย่างนั้น แล้วเท้าสะเอวเดินส่ายอาดๆเข้ามา มองกำไลด้วยสายตายียวน แกชื่อคุณหยาเหรอ เห็นท่าทีเอาจริงของอีกฝ่าย กำไลก็จำเป็นต้องถอยไปรายงานคุณหยา และคุณหยาก็ช่างดีเหลือเกินที่ยอมออกมาพบเด็กเมื่อวานซืนอย่างมุกดา กำไลเห็นร่างละหงเดินตรงไปหาแขกผู้มาเยือนอย่างเงียบๆ เอ่ยปากทักด้วยน้ำเสียงปกติ กำไลบอกว่าเธอมีเรื่องจะพูดกับฉัน แต่มุกดากลับเป็นฝ่ายแหววลั่น คุณรู้ไหมว่าที่ตลาดเขาพนันกันอยู่ว่าคุณกับพี่ไทยชอบกัน หยาอึกอัก แม้จะเคยได้ยินเรื่องทำนองนี้จากปากของกำไลกับเถ้าแก่ฮง แต่ก็ไม่เห็นประโยชน์อะไรที่จะต้องยอมรับ หญิงสาวเลี่ยงไปว่า ไม่มีทางมีเรื่องบ้าๆแบบนั้นแน่ ฉันเชื่อ มุกดายิ้มเยาะ เพราะที่พี่ไทยมาตามตอแยสนิทสนมกับคุณ ก็เพราะเรื่องตลาด พี่ไทยเขารักพวกเรามาก เขาต้องทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้คุณปิดตลาด คุณเข้าใจใช่ไหม หยาหน้าเสีย ไม่คิดว่าจะได้ยินคำพูดชนิดนี้ออกจากปากของมุกดา ทั้งๆที่ผู้รับเหมาอย่างชิดชัยเคยเตือนมาแล้ว หญิงสาวใจแป้ว จำเป็นต้องดึงความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้เป็นไทยกลับมา พร้อมตั้งสติตรองใหม่ แล้วหยาก็ได้คำตอบ แน่แล้ว ใช่แล้ว ที่เขามาสนิทสนมใกล้ชิดกับหล่อน ก็เพราะเรื่องตลาดนี่เอง ไม่อย่างนั้นมุกดาคงไม่กล้ามาบอกหล่อนถึงบ้านหรอก เมื่อเห็นท่าทางของคุณหยา มุกดาก็แอบยิ้มนิดๆอย่างพอใจ หล่อนทิ้งไพ่ลงไปอีกใบว่า คนฉลาดอย่างคุณคงจะรู้นะว่าควรจะทำอย่างไร ว่าแล้วอาหมวยขายกระเพาะปลาก็ฉวยจักรยานขี่ออกไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้หยาครุ่นคิดถึงคำพูดของมุกดาที่ยังก่อกวนจิตใจทั้งคืน ในที่สุดหยาก็มีคำตอบให้กับตัวเอง นี่นายไทย ใช้ฉันเป็นเครื่องมือเหรอนายไทย หยาหน้าเครียด แล้วหญิงสาวก็เดินไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เปิดค้างไว้ พิมพ์ข้อความเร็วปรื๋อ คำสั่งปิดตลาด ทั้งๆที่ใจจริงหล่อนไม่อยากจะทำอย่างนั้นเลย เช้าวันรุ่งขึ้น ที่ตลาดก็เต็มไปด้วยประกาศ คำสั่งปิดตลาด อยู่เต็ม ชาวบ้านโวยลั่นว่ายังไม่ครบสามสิบวัน แล้วเจ้าของตลาดทำอย่างนี้ได้อย่างไร มีแต่มุกดาที่แอบยิ้มคนเดียว สมดังแผนที่วางไว้ ยายคุณหยาหน้าบาง ทนไม่ได้หรอกถ้าจะถูกผู้ชายหลอก แต่แล้วเด็กสาวก็หยุดชะงัก เมื่อร่างสูงใหญ่ของเป็นไทยเดินลิ่วออกไปด้วยท่าทางเคร่งเครียด มุกดารีบวิ่งตามแล้วตะโกนถาม จะไปไหนพี่ไทย ไม่มีเสียงตอบนอกจากบรรยากาศที่ตึงเครียด แต่เพียงเท่านั้น มุกดาก็พอจะรู้ว่าพี่ไทยของหล่อนจะไปไหน ก็จะมีที่ไหนอีกเล่านอกจากบ้านคุณหยา คนที่พี่ไทยแคร์อย่างหมดใจ แล้วก็จริงดังที่มุกดาคาด เมื่อร่างสูงใหญ่ของพี่ไทยมาหยุดยืนที่หน้าบ้านของคุณหยา ชายหนุ่มรีบเดินลิ่วไปหาร่างโปร่งระหงที่นั่งทอดอารมณ์อยู่ริมสนาม ยังไม่ถึงสามสิบวันคุณจะปิดตลาดไม่ได้นะคุณหยา ทำไมจะไม่ได้ หยาผุดขึ้นสบตาไทยตรงๆ จริงอย่างที่มุกดาว่าตลาดเพียงเรื่องเดียวที่พาเขามาใกล้ชิดสนิทสนมกับหล่อน คิดได้แค่นั้นหยาก็รู้สึกเหมือนน้ำตาจะเอ่อมาขังที่ขอบตา จนต้องกั้นสะอื้นไว้ พร้อมบอกเสียงแข็ง มีปัญหาอะไร ในเมื่อฉันคือเจ้าของตลาด ฉันจะทำอะไรก็ได้ ส่วนนายก็เลิกมาวุ่นวายกับฉันสักที ว่าแล้วก็รีบเดินไปก่อนที่น้ำตาจะไหล แต่ไทยกลับเรียกเสียงอ่อน อย่าเพิ่งไปคุณหยา หยาชะงัก แม้จะพยายามทำใจแข็ง แต่หญิงสาวก็รู้ดีว่าความจริงแล้วหล่อนอ่อนแอเพียงใด ไม่กล้าหันไปมองไทยด้วยซ้ำเมื่อพูดว่า ฉันไม่มีอะไรจะพูดกับนายอีก เข้าใจไว้ด้วย คำสั่งคือคำสั่ง ไทยมองหยายังไม่เข้าใจ เขารู้ดีแล้วว่าความจริงลูกสาวเถ้าแก่ฮงไม่ได้ตั้งใจ และไม่ใช่เป็นคนที่ใจไม้ไส้ระกำอย่างที่ทุกคนคิด ที่หล่อนตัดสินใจอะไรปุบปับอย่างนี้มันต้องมีต้นเหตุ ร่างสูงขยับเข้าไปใกล้ หวังจะขอร้องให้หล่อนหันกลับมาพูดจากันดีๆ แต่มุกดากลับวิ่งถลาเข้ามาแล้วก็ชี้หน้าหยาลั่น พี่ไทยอย่าไปเชื่อ ผู้หญิงคนนี้มารยาต่างหาก ทุกสายตาหันควับไปมองมุกดาอย่างตกใจ โดยเฉพาะหยา หญิงสาวหน้าซีดอย่างเห็นได้ชัดที่จู่ๆก็ถูกด่าฟรี แต่มุกดาไม่ได้หยุดแค่นั้น หล่อนมายืนจังก้าต่อหน้าหยาและตะเบงเสียง อย่านึกว่าฉันไม่รู้เล่ห์เหลี่ยมของคุณนะ เอาเรื่องตลาดมาล่อ ที่แท้ก็อยากให้พี่ไทยมาเที่ยวไร้เที่ยวขื่อ คุณชอบพี่ไทยใช่ไหม ได้ยินอย่างนั้น ไทยแทบช็อก ปราดมาดึงแขนมุกดา พูดอะไรนะมุกดา หยุดเดี๋ยวนี้นะ แต่มุกดาไม่หยุด เด็กสาวสะบัดมือไทยออก แล้วบอก พี่ไทยไม่ต้องมาห้ามฉัน ฉันจะพูด ยังไงฉันก็จะพูด มุกดาสบตาหยาอย่างไม่กลัว คุณอยากปิดตลาดหรือคุณอยากได้พี่ไทยกันแน่ หยากัดริมฝีปากแน่น พร้อมเสียงเครียด คำสั่งของฉัน ปิดตลาดก็คือปิดตลาด และอีกอย่าง หญิงสาวสบตาไทย ฉันไม่ใช่ของเล่นที่จะให้ใครมาพนันขันต่อ พวกเธอเป็นใคร ฉันเป็นใคร รู้ซะบ้าง พูดได้แค่นั้นหยาก็เดินริ้วเข้าบ้าน โดยมีกำไลรีบวิ่งตาม ส่วนไทยได้แต่มองหญิงสาวอย่างเจ็บปวด รำพึงออกมาเบาๆ คุณหยา แล้วร่างสูงใหญ่ก็เดินออกไป โดยไม่สนใจมุกดาที่ยืนพะว้าพะวังอยู่ตรงนั้น พี่ไทยจะกอดหล่อนอีกหรือเปล่า